มา
เดินไม่ได้
โอ้โห
ไหวปะล่ะ แหม
เอาไหวไหม
คนรักเมียเกินไม่จูงเมีย
เดินมา
เห็นปะมันจะเดินง่าย
อย่าเดินตก
ไม่ใช่ดันไง
นี่นะคะพานางงามมาปลูกป่านะคะ
โตไวๆนะ
ต้นไม้เนี่ยโตแต่อีเนี่ยตายเร็วๆจับ
ก็ลงไปสิมันไม่ได้แบบโอ๊ยรถ
เห็นปะไปง่ายกว่าปะ
เฮ้ย
เห็นปะเห็นปะท่าได้นะ อ้าว
ได้แล้วหนึ่งตัว
บ้าฉันอยากได้อ่ะ
เอาหา
ขาแล้วค่ะโอ้ย
เจอหอยตัวเล็กมาก
นี่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ใกล้ๆให้เขาได้
ให้
อย่าเอียง
Now you see me เป็นไงจัดให้แล้ว
ใครมาวันนี้วะ
มาวันนี้คืออะไรอ้าวก็คุณบอกว่าอะไรคุณบอกว่าอยากจะออก outdoor Now You See Me ปกติแล้วเราออกมาเที่ยวข้างนอกก็เนี่ยจัดให้แล้วไง
ไม่แล้วทำไมต้องมาวันนี้
แล้วให้มาวันไหนอ่ะเราก็ต้องมาวันนี้สิวันที่เราว่างเป็นไรปะเนี่ย สภาพทำไมดูไม่สดใสเลยเป็นไรเปล่า
ไม่ใช่ก็แบบมีบ้างนิดหน่อย
มีบ้างคือ
มันแบบไม่ค่อย fresh
เพราะอะไรไปทำอะไรมาเอาพูดเลย
ไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
กลับกี่โมง
จำไม่ได้ไม่ได้ดูนาฬิกา
ยอมรับมาเดี๋ยวนี้ว่าตอนนี้
ไปปาร์ตี้นิดหน่อย
ไม่นิดอ่ะตอนนี้สภาพเป็นยังไง
งอมงอม
คือ
อ่อม
เมาค้างแหละมึงอ่ะเมาค้างแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดให้แล้วเอาของมาดิ
แล้วการตากแดดตรงนี้มันดียังไง
อ้าวจัดให้แล้วนี่ ผมรู้เลยว่าคุณต้องสภาพนี้ ดื่มก่อนดื่มก่อนอ่ะให้ดื่ม มือสั่นด้วย มือสั่นด้วย
แค่ยกขวดยังเหนื่อยเลย
กินก่อนกินก่อน เป็นไง
เฟรช อร่อย
กินอีก เป็นไง อร่อยไหม
อร่อย
นี่นะสายปาร์ตี้สายดื่มทุกคนใครมีสภาพเหมือนเมียผมบอกเลยว่านี่เขาเรียกว่าโพคาริสเวทครับเป็นเครื่องดื่มที่พัฒนามาจากน้ำเกลือทางการแพทย์ที่เน้นความรวดเร็วในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยมันฟื้นฟูแล้วกลับมาสดชื่นได้ทันที บอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นวิธีในการแก้แฮงก์หรือว่าเมาค้างได้ดีที่สุดไอ้ดีขึ้นเลยนะ
หายเลย
นี่ด่าผัวได้แล้วนะ
เลยถ้าด่าได้ก็คือหายเลย
ไหนดูตา
นี่ยังไม่หมดขวดเลยนะ
กินนี่ บอกเลยว่าอันนี้เป็นวิธีการแก้เมาค้างที่ดีที่สุดต้องดื่มเครื่องดื่มโพคารี่สเวทครับดื่มได้ตั้งแต่ก่อนดื่มแอล ระหว่างดื่มแอล หรือหลังจากดื่มแอลจะช่วยได้มาก
ไอ้ระหว่างกินด้วยเหรอ
ได้ดิสังเกตดูนะ มือหายสั่นทันที มือหายสั่นทันทีโอเคนี่โอเคแล้วนะนี่โอเคแล้วนะ
วันนี้ทำกิจกรรมอะไร
เหมือนจักรวาลมันจัดเรียนเห็นไหมพอดื่มโพคารี่สเวทปุ๊บเป็นไงลมมาเลย สดชื่นขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยู่ที่
จังหวัดสมุทรสงคราม
มาสมุทรสงครามแล้วร้านที่เราจะมาเนี่ย ร้านนี้เนี่ยดังมากเผือกซีฟู้ดร้านเนี่ยเขาไปออกปัญญา5ดาวเลยนะ
ปกติทานกับข้าวนะนี่เปล่าๆ ไข่ปลาก็ละลายไปเลยอ่ะกัดกรุบไปเลยอ่ะ สูตรของใครเนี่ย
สูตรของฉัน
นี่คือขายดีที่สุด
ครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่แชมป์ยินดีที่ได้รู้จักอย่างยิ่งนี่คนดังเลยนะ
ไม่ดังครับแม่ดังกว่า
แม่คุณแม่ดังกว่าจริงไหมร้านนี้แม่อร่อย
แม่อร่อย
จะบ้าเหรอ
อร่อยต้องเก็บกินเองดิ
แล้วทำไมคนเยอะเพราะอะไรที่นี่เห็นว่าข้างหลังอะไรมีควันมีอะไรมีบ้องอะไรใช่ไหมทำอะไร
เยิ้มเลยแม่ครัวตาเยิ้มเลย
เอาดีๆสิ
อร่อยอร่อย
อร่อยดารามาเยอะเลยพี่แชมป์เนี่ยตั้งใจมาสมุทรสงครามเลยวันนี้พาเที่ยวหน่อยได้ไหม
ได้
สมุทรสงครามปกติเขาต้องมาเนี่ยเขามาเที่ยวอะไรกัน
ปลูกป่าชายเลนครับ
นี่ป่าชายเลน
ไปปลูกป่าชายเลน
แล้วหอยแครงเราอยากกินอร่อยเราก็ต้องงมเอง
อ๋องมหอย
นี่เผือกซีฟู้ดเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วพี่แชมป์
ปีที่6ครับ
ใครเป็นคนทำใครเป็นคน
แม่เป็นคนทำ
คนนั้นไหมคนที่ใส่เสื้อลายดอกคนนั้นไหม
คนนั้นแหละ
มานี่สิมานี่สิมานี่สิแม่
แม่สวัสดีค่ะ
แม่ถึงขั้นแต่งหน้าทำผมเรียบร้อย
สำหรับเธอไง
แม่เขาบอกร้านนี้อร่อยมากพี่พงพี่พรอะไรเข้ามาดาราอะไรมาอร่อยเพราะอะไรแม่บอกดิ
เพราะฝีมือแม่ไง
เหรอใส่ไหมมีใส่อะไรอย่างอื่นพิเศษไหมแม่
มี
ใส่อะไร
ใส่ใจไงลูก ถึงอร่อย
แม่วันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวร้านนี้อาหารทะเลแบบสดมากเดี๋ยวจะมีหอยแครงใช่ไหม
มี
แล้วทำไมกินเลยไม่ได้ทำไมต้องงมเองเพื่ออะไรอ่ะ
เอ้าเราจะได้รู้ถึงรสชาติ
ได้รู้ไงว่าหายากยังไงหอยมันหายากหอยแครงมาก่อนเนี่ยแม่ไปเก็บนะหัวเข้าด้านเลย
หอยหาไม่ยากหรอกแถวนี้ก็มี แม่หอยสดไหม
หอยปิ้งด้วย
แม่เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่มี่ฟื้นยัง
แล้ว
โพคารี่สเวทแม่ลองกินดูแม่ลองดื่มดู
อร่อย
ไอ้ยะ
ผมชื่นจริง
ผมให้แม่เลย แลกกับทองเส้นนี้ได้ไหม ได้ไหมแม่
แพงไหม
เอาโอเคพี่แชมป์วันนี้พาไปเที่ยวหน่อย
หลานคนเล็กเนี่ย
เดี๋ยวพาไปไหนมั่งพี่แชมป์
พาไปปลูกป่าชายเลน
ปลูกป่าชายเลน
งมหอยแครงกินเอง
งมหอยแครงแล้วจะงมได้พี่แชมป์ทำไม่เป็น
กินได้ถ้าได้ก็ได้กินไงถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้กิน
ไม่เป็นไรมีหอยรออยู่
หอยใคร
หอยแม่ไง
หอยแม่
หอยแม่ที่ร้านนี้
นี่อะไรก็จ้างนี่แม่โทษตัวใหญ่
โอเค โอเคแม่นะเดี๋ยวรอถ้าเก็บไม่ได้ไม่เป็นไรนะมีหอยแม่อยู่นะโอเคงั้นไปเดี๋ยวเราไปกับพี่แชมป์ก่อนนะลองดูนะไปเราไปเที่ยวกัน
ส่วนมากเราก็รับลูกค้าอยู่แล้วเขาจะมาเนี่ยมาแบบให้อาหารลิงอย่างเดียวก็มี แล้วก็ปลูกป่าชายเลนก็มี
แล้วลิงมันแบบอยู่แบบ
อยู่ธรรมชาติของเขาเลย
เหรอแล้วเขาแบบ
ตามต้นไม้อะไรอย่าง
เขาดุไหม
ไม่ดุครับที่นี่ไม่ดุ
เหรอกลัวลิงมาก
ไม่ดุ
ผมว่าเห็นคนกับลิงถ้าเราต้อง
ตีคนก่อนเลย
ตีคนก่อน
ใช่ลิงไม่น่ากลัว
แล้วระหว่างผัวกับลิงอะไรตีก่อน
ตีผัวก่อน
พูดแม่ชี้นำขนาดนี้ แล้วปกติอย่างหอยแครงนี่คือเราเป็นคน เลี้ยงไว้เองไหม
ไม่มันเกิดตามธรรมชาติครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เรางมเราแล้วแต่แรงเราเลยไหวแค่ไหนก็แค่นั้นนะ
อันนี้ก็จะเป็นป่าชายเลน
ใช่
เนี่ยด้านข้างเนี้ย ถ้าใครไม่เคยเห็นนะ มันก็ยังเป็นแบบ เขายังคงอนุรักษ์แบบนี้เอาไว้อยู่
สมัยก่อนนะผมเด็กๆอะปูขึ้นข้างๆเลย พวกปูทะเลปูไข่อะไรเงี้ย
ก็จะมาจับตรงนี้เลย
ใช่เนี่ยเมื่อก่อนก็จะเดินจับมันชายป่าเลย
แล้วลิงเวลาเขาหากินเขาหากินของเขาเอง
เขาจะกินพวกใบอ่อนของใบสมอะไรเงี้ยกับลูกลำพูอะไรเงี้ยพี่ ใช่แล้วถ้าเกิดตามธรรมชาติเขาลงมากินพวกปูตัวเล็ก พวกหอยแครงอะไรเขาแกะกินได้นะ
เลยตอนนั้นโอ้โห
เนี่ยลิง
ไหนอะ
มันมองเลยอะ
นะ
มันมาแล้ว
เอาแล้วเขาตามเขารู้ได้ยังไงอะ
เขารู้ไงนี่ไงก็เรามีอาหารอยู่ในมือเนี่ยเขาจะเห็นหรือเขาจะรู้
อ๋อแล้วเขาจะตาม
ก่อนนะพี่เรือมันมาบ่อยไงเขาจะรู้เอง
นั่นนี่
นี่ไงโยนให้มันได้
โยนให้เขาเลย
โยนให้เขาเลยไหนมาเขาจะรู้เลยว่าเอ๋ระวังนะเอ๋
ผมไปดูคลิปเสต่อยกับลิงแล้วผมกลัวลิงเลย
โอ้โหเส เยี่ยวไปแล้วเสเลย
เดี๋ยวเปี้ยหัวเขาละ
โอ้ยเขาว่ายน้ำมาดูดิ
ใช่ใช่
แล้วเขาว่ายน้ำเอาได้ไหม
ได้แต่ว่าเราจะเสี่ยงให้เขามันจะเอาจากมือเลย มาเรียกแกให้กับลิง
ให้จากมือให้จากมือเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเอาใหญ่
ใกล้ๆให้เขาได้ อย่าเอียง อย่าเอียงอย่าเอียง พี่ปล่อยหมดเลย
พี่เอ้ย ไม่ต้องให้แล้ว เนี่ยลูกอ่ะ
ตัวใจจะวาย น้องเสอันนี้น้องเส หมดแล้วหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว ไปไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
อีพี่มี่โอ้ยไหวไหมเนี่ย
เชื่อ
เดี๋ยวใจจะขาดเอากินนี้ก่อนกินนี้ก่อนกินนี้ก่อน
เดี๋ยวลิงมาขโมย
กินก่อนกินก่อนกินก่อน มือสั่น นี่เพราะฉะนั้นใครจะมาเที่ยวนะ มาติดต่อพี่แชมป์ได้เลย แล้วเดี๋ยวพี่แชมป์แล้วคุณพ่อเผือกเนี่ยเดี๋ยวก็จะพามาแบบนี้แหละช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการที่จะมาเก็บหอย
แบบเนี้ยน้ำแห้งก่อนนะต้องรอเราต้องดูน้ำแห้งว่าน้ำลงตอนไหนตอนไหนเขาจะมีน้ำกลางวันน้ำกลางคืน
เขาจะฝังตัวกับไอ้
ดินเลน
แล้วเราก็ไปเก็บเนี่ย
ใช่
เราก็ต้องควักเอาแบบนี้
ใช่เดี๋ยวมันจะมีเขาจะมีโผล่ตามาเป็นตาเล็กๆพ่นน้ำปิ๊บๆนิดนึงนั่นแหละจุดสังเกตในการเก็บหอย
พ่อเผือกวันนี้เอากี่กิโล
จะไหวหรือเปล่าน้อง
โอ้
เดี๋ยวลงไป
เดี๋ยวนะ
มันจะจมนะ
จมนะเฮ้ยแต่พอได้พี่มี่แต่มันเลนนิดนึง
ไม่แต่พี่มี่ตัวเบาเดินง่าย
หรือว่าฉันขี่หลังเธอไป
มันจะไม่รอดตอนขี่หลังนี่แหละ
ก็ไม่เป็นไรพี่สี เอาถึงแล้วเหรอ
ส่งหน่อยส่งหน่อยส่งหน่อย มา
เดินไม่ได้
โอ้โห
ไหวไหมล่ะ แหม
ไหวไหม
คนรักเมียเกินไม่จูงเมีย
เดินมา เร็ว
ไหวไหมเนี่ยเขาตัวเบาเขาจะก้าวง่ายกว่าเรา
ดูพ่อเผือกเดินสบายๆเลย
นี่จะ60แล้วนะ
นี่ก็จะ60เหมือนกัน
ไปเร็วๆเดินไปจับมือพี่แชมป์ไว้
มาตรงนี้ได้ครับเนี่ยข้างบนมันจะเริ่มแข็งแล้วพี่มี่จะเดินง่ายกว่าเห็นปะมันจะเดินง่ายกว่า
อย่าเดินตก
ไม่ใช่ดันไง
ไม่เนี่ยมันจะเดินง่ายกว่าข้างบนจะเริ่มแข็งแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้พวกนู้นไม่มาเหรอ กล้องพังได้ไงแล้วมึงจะเห็นเหรอลงมาลงมา
ไอ้มันต้องเห็นดิ
มึงต้องมาด้วย อันนี้เราจะ มาปลูกป่าชายเลนกันกับพี่แชมป์นะ
ครับ
พ่อเผือกพี่มี่ผมต้นนี้เดี๋ยวสักกี่ปีพ่อ3 ปี
เนี่ยสัก3 ปีมันก็จะเป็นคล้ายๆฝั่งนู้น ได้ป่ะพี่ ทำไมถอนไม่ขึ้นเหรอ เราต้องถอนนะดูทรงเนี้ย ไปจับน้องได้อะเหนื่อยนะดูเหนื่อยๆนะ ระวังไม้ระวังไม้ เราดูเหนื่อยๆนะ เหมือนพามาทรมานเนาะพี่ตีนะ
ไหนอะ นั่นมันลิงนี่หว่า
นะไหนลิงถือกล้องเนี่ยเหรอ
นู่น
แชมป์นี่ตลกเลย
นี่นะคะพานางงามมาปลูกป่านะคะ
เราต้องลึกแค่ไหนอะ
แค่นั้นแหละพอแล้วพี่แล้วก็เอาดินกลบไปนิดนึง ใส่ไปนั่นแหละ เดี๋ยวน้องเขาจะอยู่อย่างนั้นแหละ
โตไวๆนะ
ต้นไม้เนี่ยโตแต่อีเนี่ยตายเอาเร็วๆจับนี้
ก็ลงไปสิมันไม่ได้แบบโอ๊ยรถ
โอเคลูกโตไวๆนะอีก3 ปีเราเจอกันนะลูกทีนี้
อะไร
ไปงมหอยสิจ๊ะ
อ๋อนี่ยังไม่เสร็จเหรอ
ยังสิเสร็จอะไรยังไม่งมหอยเลย
นี่จะขายของ
ไปพี่มี่เดินตามพี่แชมป์เลย
ไปขี่คอได้ไปขี่คอพี่ซีเลยพี่มี่
แชมป์เฮ้ยลิงมาว่ะลิงมาลิง
เดี๋ยวเจอเขาปล่อย
ช่างมันปล่อย
ไปได้มาเดิน
ไปตามไป
ฉันไม่มี
เอาไป
ฉันไม่มี
เอาไปเลย ไม่มีอะไรกิน ไม่มี เจอเสต่อยลิง ทำไมพอลิงมาเราเดินไปเราตอนลงนะ ฮะทำไมเราเดินคล่องกันเลย ไม่ขึ้นไงไม่ขึ้น ล้มตัวได้เลยนะ
อ้าวเอาเข้าไปกดกูขากูลึกกว่าเดิมอีกตอนเนี้ย เดินไปสิอย่ากดสิไม่เดินไปเลยเดินไปเลย
เดินไม่ไหว
ดูลำบากอยู่นะ
ไม่ได้ดูลำบากแล้วลำบากที่เป่งเลย
รู้ยังว่าทำไมถึงแพง
เวลากินต้องกินให้หมดนะ
ฉันจะดูดหอยให้มันแบบหายไปเลย
ไม่ใช่มันหาได้ง่ายๆนะเนี่ย
นี่ไงมันไปกระดานมันจะไปไวกว่า
อย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย
ไปมันจะไปไวกว่า
พี่มี่ขึ้นเลยพี่มี่ขึ้นเลย
อ๋อให้เมียทีบผัวนั่ง
เอาลองดู
นี่เอาเข่าวางตรงนี้แล้วเอาเท้ายันตรงนี้
แล้วผมอ่ะผมนั่ง
ตั้งขาเดียวอ่ะ ขาเดียว แล้วพี่มีกระดานขาลงไป มือบังคับ เท้าไปนิดนึงอ่ะ
ไปหาพ่อดิ
แล้วก็ทีบดินไป
ทีบไปถ่ายดิ
ทีบดินอ่ะแล้วมันจะไปเห็นปะไปง่ายกว่าปะ
เฮ้ย
เห็นปะเห็นปะท่าได้เลย มันจะไวกว่าเห็นปะ
อ่ะลองหาดู10 ตัวพี่มี่มา
ไม่ละหาไง
ตอนนี้ไงเดี๋ยวให้พี่แชมป์เขานำไง
นี่ฉันได้แล้ว
มันหอยอะไรหอยสัง
อ๋อหอยสัง แล้วลงไปลึกไหม
ไม่ลึกมากพี่อยู่ข้างหน้าเลย
อันนี้
เจอไหมพี่มี่เจอยัง
ตัวมันจิ๋วอ่ะ
มันจะมีรูๆพี่มี่
รูไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปแวะขอซื้อเขาได้ไหม นั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวดันให้ไป นั่งกระดานเลย เอาไป ไปนั่งมากลางพี่มี่นั่งไปกลาง ไปตรงกลางเลยไป ไป ไป ไป
ที่ไป ได้แล้ว1 ตัว
บ้าฉันอยากได้อ่ะ
เอาหา
ขาแล้วขา
เจอหอย ตัวเล็กมาก
อะไรมันเป็นตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ
ได้ไหมครับ
โอ้ยอย่างนี้เหนื่อยตายเลยอ่ะมันต้องนอนทีบอ่ะ
ไม่ถ้าเป็นคนเดียวอ่ะไม่เหนื่อยไง
ลงมาดิลงมาดิ
อยู่ใกล้ๆไง
ไม่ใช่มันถีบไม่ถนัด
ถนัด
พี่ตีเก่งเนาะ ผีเสื้อเลยผีเสื้อ ตรงนั้นแหละ น่าถ่ายผีเสื้อไปด้วย
เจอแล้ว
เจอไหมใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะตายอ่ะ
ฮะ
ตาย ตอนนี้ไม่ได้หาง่ายเลยนะบอกเลยว่าแบบหายากมากขนาดพ่อเขาบอกว่าตอนแรกกะว่าจะแข่งกันแบบว่าคนละ10ตัวใช่ป่ะ นี่ผ่านไปประมาณ ชั่วโมงกว่าแล้วแม่งยัง3ตัวเอง ยากมากไม่ได้ง่ายเลยอ่ะ พี่มี่ พอไหม ไปซื้อคนอื่นเขาดีกว่า ลันลาต้องบอกเห็นไหมบอกแล้วว่าสนุก
เอาให้ไหมอ่ะ
มาอยู่นี่ เมาปะเนี่ย
หายแล้ว
หายแล้วจริงเปล่า
หายแล้ว
รู้สึกดีเห็นไหมบอกแล้วว่าบางครั้งอ่ะมันต้องออกมาทำกิจกรรมแบบนี้บ้างเห็นไหมวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพ่อเผือกน้องแชมป์ยังอยู่กับเราอยู่ทางด้านหลังนะดูหันไปดูเลยนี่ <laughs> ผมว่าบรรยากาศแบบนี้นะ ถ้ามากันทั้งครอบครัว ควรจะมากันสนุกสนานคุณจะได้เห็นคุณค่าของหอยแครงเนี่ยกว่าจะเก็บได้ไม่ได้ง่ายเลยนะ เราเนี่ยชั่วโมง2ชั่วโมงนะนี่ถ้าพ่อไม่พกมาจากที่ร้านเราไม่ได้สักตัวเลยนะ
ฉันได้หอยทากมา1ตัว
<laughs> ไม่เมื่อกี้หยอกหยอกพ่อไม่ได้พกมาจากที่ร้านนะพ่อเก็บจากตรงนี้เลยนะ
พ่อเก่งเขาเรียกว่าเชี่ยวชาญเลยเนาะ
แต่สังเกตไหมว่าเราทำกิจกรรมหนักขนาดนี้เราไม่รู้สึกอะไรเลยเห็นไหมเราไม่รู้สึกเหนื่อยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
จัดมาสิ จัดมาสิ นี่เพราะเรามีโพคารี่สเวทครับเป็นไง
ดื่มได้ทุกที่ดื่มดีทุกกิจกรรมเพราะโพคารี่สเวทนะคะมีไอออนมากมาย
แน่นอนนะย้ำอีกครั้งสายปาร์ตี้สายกิจกรรมหนักบอกเลยว่าดื่มตัวนี้ดีแก้เมาค้างแก้แฮงก์ดื่มก่อนดื่มแอลดื่มระหว่างดื่มแอลหรือดื่มหลังดื่มแอลโพคารี่สเวทครับมีโซเดียมไอออนโพแทสเซียมไอออนแมกนีเซียมไอออนแคลเซียมไอออนซึ่งไอออนเหล่านี้เป็นแร่ธาตุที่ใกล้เคียงกับของเหลวในร่างกายเขาจะนำไปใช้ได้ในทันทีครับอย่าลืมว่าเขาเนี่ยทำแบบว่าเหมือนน้ำเกลือจากทางการแพทย์เน้นการดูดซึมเป็นหลักเวลาเราดื่มไปปุ๊บเนี่ย มันจะรู้สึก fresh ทันที คนที่ดื่มโพคารี่สเวทครับจะรู้ถึงความสดชื่นได้นานกว่าน้ำเปล่านะเติมน้ำเติมไอออนต้องโพคารี่สเวสครับเอาให้พ่อเผือกกับพี่แชมป์สิเดี๋ยวพ่อเผือกกับพี่แชมป์จะหาว่าเวอร์ พ่อลองดื่มพี่แชมป์ เอาลองดูลองดูพ่อ เป็นไงสดชื่น นี่ไอเนี้ยกระหายถ้าหิวเราต้องไปร้านเผือกซีฟู้ด วันนี้เราหาหอยแครงแล้วใช่ไหมแม่คุยไว้เยอะเลยบอกว่าใครมาเนี่ยก็ต้องมากินร้านแม่เดี๋ยวเราไปกินข้าวร้านแม่กันเพราะฉะนั้นขอขอบคุณครับโพคารี่สเวทครับขอบคุณมากสำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้เหนื่อยยังไงก็สบาย
อาบน้ำแล
เอาละเรียบ้ร้อยเดี๋ยวพร้อมที่จะไปกินข้าวกันแต่ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่น่ารักมากเลยให้พวกเรานะครับทีมงาน
ว ค่ะ
นาว ยู ซี เอมี่ ของเรานะครับมาอาบน้ำอาบท่ากันขอขอบคุณนะครับบ้านไม้ทารารีสอร์ทแอนด์วอเตอร์สปอร์ตนะครับนี่ดูมีสวนน้ำข้างหลังมาแบบครอบครัวมาแบบคู่รัก
ครับ มากับเพื่อนๆ
ที่พักสะอาดมากคุณสามารถกระโดดเล่นน้ำข้างหน้าได้เลยแล้วก็เล่นตรงนี้ได้ด้วยมีสวนน้ำอยู่ตรงนี้นะมาเช็คอินกันโอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับขอบคุณมากครับ
เอามันมีสวนน้ำตรงนู้น บ้านไม้ทารา
โอ้โหเอาละได้เวลาแล้วมาขนาดนี้นี่ร้านนี้เขาน่ารักนะเขาเรียกจุดไฟเองอะ เอาละโอเค
ดูไข่ดิเขาบอกว่าวันนี้ไข่ใหญ่
ได้ดิ ใหญ่มากถ้ามาที่นี่
อันนี้คือต้องกินอันนี้เลย
ใบชะคราม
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 ค่ะ
อันนี้คือน้ำเคยใช่ไหม
ไอ้ขาวๆนี่คือกะทิเหรอ
กะทิ โอ้ย
มันแบบ กรอบๆแบบ
อร่อยจริง
อร่อยอ่ะ
แต่
อธิบายไม่ถูกอ่ะ
เราอะ
เอ้ยเราไปงมหอยไหมเหรอ
ไปงมประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงได้มา4 ตัว
แล้วไหนหอยเรา
พี่แจม ไหนอะ ไหนอะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมหอยใหญ่จังอะ
แป๊บนะแป๊บนึง ไอหอยที่เราไปงมมาเมื่อกี้มันไม่ได้ขนาดนี้เลยนะพี่แชมป์นะ
เข้าไปสูบลมมา
แต่ หอยของเราอะสู้หอยแม่ไม่ได้
อ๋อ
แม่พูดแล้ว
แม่พูดแล้วว่าไง
ว่าหอยใหญ่ของแม่
เชื่อยัง
เชื่อแล้ววันหลังก็เตือนก่อนสิไม่ต้องไปงม
เฮ้ยดูดิ
โอ้ยทำไมมันใหญ่จังอะ
เต็มเลยอะ
พี่แชมป์ลองเลยดีกว่า
เออลอง
ลองดีกว่า ขออนุญาตเดี๋ยวตักให้ภรรยาเฮ้ยหยุดหยุดคุณหยุด
ของฉันใหญ่กว่า
คุณหยุด
ทำไมเธอต้องตักตัวเล็กๆให้ฉันจะเอานี้ๆเธอชอบหอยเล็กเหรอ
อ๋อชอบหอยใหญ่ๆเอาแค่พอดีคำ โอ้ยเลือดเขานะ หอยใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้หากินง่ายนะ
สดมาก
ก็เขาไปซื้อหอยมาจากที่อื่นที่อื่นสดอยู่แล้วที่นี่ยังไม่สด ใช่ไหม
จ้ะ
จ้ะ
เออ
อร่อยมาก ดีเนาะ เลิศ
เห็นแล้วมีความสุขใช่ไหม
เห็นได้ความสุขเห็นกินได้ก็ดีใจ
เท่าไหร่ถามเลยพี่
จานละ200ครับ
ไม่แพงหลังจากที่เราไปกันแล้วนะ
มีสักตัวไหมที่เราเก็บมาแล้วก็มาอยู่ในนี้
เทคืนไปหมดแล้ว
ไอ้นี้เขาเรียกว่าอะไรพี่แชมป์
แกงคั่วกุ้งไข่ปลาชะคราม
อ๋อมันจะมีใบอะไรนะแกงคั่วแล้วก็มีใบ
ใบชะครามอ่ะ
ใช่ใบชะครามมันจะดูดน้ำเข้าไปอยู่ในใบ
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อะไรเม็ดแป๊ะแป๊ะวะ
ไข่ปลาริวกิวครับ
นี่
นี่ลูกใหญ่กว่าวันที่ไปรายการบรรยายนะ
โอ้ยร้อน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 
โอ้โหแตกในปากเลยอ่ะ
ใช่
ไปงมหอยมานะหาหอยไม่เจอไม่เป็นไรแต่อาหารอร่อยแบบนี้นะต้องมา แถมฝั่งเลยเดี๋ยวเผื่อใครที่จะมาเนี่ยเขาต้องติดต่ออะไรยังไง
ก็ติดต่อทางเพจได้ครับแล้วหน้าเพจก็จะมีเบอร์ร้านเลยสามารถกดโทรได้เลยก็จะเข้าเบอร์ร้านโดยตรงเลย
บอกเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แชมป์มากๆขอขอบคุณพ่อเผือกหน่อยพ่อเผือก
อยู่นู่นนั่งอยู่นู่น
แม่มาด้วยแม่ครัวมาโชว์หน่อย ทาปากตั้งแต่ตี 4แล้วมาโชว์หน่อยแล้วจะขอบคุณละน่ารักมากขอบคุณพ่อเผือกนะน่ารักที่สุดแม่จ๋าแม่คนเขายังไม่รู้เลยเอ๊ะทำไมหอยเผือกซีฟู้ดทำไมใหญ่ขนาดนี้แม่ ทำไมใหญ่ขนาดนี้ อะไรล่ะทำอะไรทำอะไรล่ะพ่อนี่นะ60แล้วนะ
แข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
เอาถ่ายแม่เท่าไหร่เอาถ่าย
โอ้ยถ้าแบบนี้เนี่ย29ก็พอ29พอแม่
เท่าไหร่แม่เท่าไหร่
เท่าไหร่
58
58จริงไหมเมื่อกี้พี่แชมป์ก็บอกว่า พ่อนี่ว่าเก่งแล้วนะเขาเก็บได้ประมาณ10 โล 20 โลแม่เก็บได้เท่าไหร่
แม่เก็บได้40อ่ะ
จริงเหรอ
จริงฉายาเขาคนตั้งให้อะปอบ
เปาะ
มือเร็วไง
อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นแหละเขาเรียกยายปอบ
ชอบไว้
โอเคฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอบคุณคุณแม่แม่สายใจพ่อเผือกน้องแชมป์นะฮะร้านนี้เผือกซีฟู้ดบอกคุณไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณมากแล้วขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับโพคาริสเวทครับดื่มได้ทุกที่ดื่มดีทุกกิจกรรมโอเคฝากไว้ด้วยครับ
เชียร์
Cheers
หมดขวด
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 กินข้าวกัน
เลยนะไปกินข้าวค่ะ
กินข้าวกัน